อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาถามอเล็กซานเดอร์ว่าทำไมถึงไม่ให้อาหารแพะเต็มที่
มันไม่มีจะให้
แพะพ่อพันธุ์เราเนี่ยให้วันหนึ่งให้กล้วยกี่ลูก
ไว้วันละ 2-3 ลูกก็พอแล้วยังตัวโตขนาดนี้เลยครับ
แล้วมันไม่ได้เหรอวันละ2 หวีอ่ะ
ไม่มีจะให้ขนาดกินแค่วันละ 2-3 ลูกยังตัวโตขนาดนี้เลย ถ้ากิน
<laughs>
2-3 หวีเนี่ยโถยแพะนอกจากไหนก็มาเถอะครับจะแอฟริกาหรืออเมริกาก็มาสู้กันดูเถอะ
ของเราฟันเหยินกว่าใช่ไหม
ครับมาดูเถอะหน้าสั้นๆหักๆอย่างเงี้ย
นี่ดูหน้าสั้น
ดูครับนี่ดูหน้าหักๆดั้งโด่งๆอย่างเงี้ยครับ
น่ารักด้วย
จะมาจากแอฟริกาหรือจะมาจากอเมริกาก็มาเถอะแล้วดูหน้าท้องครับดูหน้าอกก่อน
ของเราจุดเด่นตรง
นี่ครับหน้าอกใหญ่ตัวใหญ่ขายาว
ลดต้นทุน
วัดความยาวจากหัวถึงหลังเนี่ยประมาณเมตรครึ่งครับ
2 เมตรได้อยู่เนี่ย
2 เมตรนี้ได้เลยครับอย่าว่าแต่เมตรครึ่งเลย เราไม่เคยกินกล้วยวันละหวีหรอกครับกินแค่วันละลูกสองลูกก็พอแล้ว แค่นี้เราก็ไม่พอจะกินกันแล้วแย่งกินกันหัวปักหัวปั๊มอยู่เนี่ย เห็นไหมครับเราแย่งกินกันอยู่เนี่ย
อันนี้น้องออมนะครับสายเลือด โครงสร้างเพี้ยนไปหมด
นี่เจ้าไม้ครับกำลังจะโตนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 ปีกับ 5 วัน
นี่ขนาด1 ปีนะครับฟาร์มไหนอยากจะมาดูก็มาและคิดว่าฟาร์มไหนว่าจะมาแข่งก็มาดูครับนี่
ไอ้ไม้ตัวเล็กนิดเดียวเลยอยู่ใกล้โชคอ่ะ
ครับดู เจ้าไม้ครับ
<laughs> ไอ้ไม้ตัวเหลือนิดเดียวเอง
นี่เพิ่งจะ1 ปีนะครับ ของเรานี่กี่ปีแล้วพ่อพันธุ์เราเนี่ย
5 ปี
5 ปีครับดูสัดส่วน
ยังแข็งแรงอยู่เลย
ดูความยาวความใหญ่ ดูก่อนดูหน้าอกดูขา
เจ้าบิ๊กเมาน์เทน
ดูขาครับ เจ้าบิ๊กครับเจ้าบิ๊กครับดูเจ้าบิ๊กของเราครับ
เชื่องมากเลย
นำโชคยักษ์ครับเจ้าบิ๊กครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินอาบแดดเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นแดดกัน ปะทะกับสายลมหนาวแล้วก็แสงแดดให้อบอุ่นซะหน่อย
เข้าขามแล้วนะ
ปะทะสายลมและแสง
ของเขา1 เดือนกับ 5 วัน
นี่ครับ1 เดือนกับ 5 วันครับ เฮาหมัดเฮาหมัดครับ
เจ้าฮามัดกับพ่อของเขา
นี่ครับนี่สายพันธุ์ของเขาครับนี่1 เดือนกับ 5 วันครับ
ใครสนใจนี่เขามาดูได้
นี่ ดูความสูงจะถึงท้องแล้วครับนี่1 เดือน
อ้วนปัด
นี่ ดูเฮาหมัดครับเฮาหมัดเรามีพันธนาการเยอะนิดนึงวันนี้ใส่ชุดกันหนาว
<laughs>
ดูแค่ชุดกันหนาวก็กินขาดแล้วครับนี่ชุดกันหนาวบินมาจากแอฟริกาโน่นนี่อะไรมีโจรสลัดด้วยเหรอโอ้โห
โจรสลัด
เจอแค่ชุดกันหนาวก็แพงแล้วครับ ราคาแพงไม่แพงหรอกครับราคาชุดแพงครับ
<laughs> ของเล่นเยอะ
ของเล่นเยอะครับราคาชุดแพง แพงไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับแต่ชุดแพงนี่ยังไง
โอ้ยบ้าดูดาวพระจันทร์ให้มันชื่อไอ้มะพร้าวไหมไอ้ดาวพระจันทร์
โน่นครับโน่นครับนั่นลูกของเขาครับโน่นครับนักเลงขาโกงครับ ลูกของเจ้าบิ๊กครับ ราคาไม่แพงหรอกแต่ชุดสีชมพูแพงครับหาซื้อยาก หาซื้อยากครับชุดสีชมพูแพงหน่อย